2 นาทีรู้ค่า พัฒนาที่ดิน โครงการสาธิตและทดสอบการผลิตข้าวอินทรีย์ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ได้ขับเคลื่อนอย่างเต็มรูปแบบแล้ว โดยเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา นายบัณฑิตตันสิริ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงของกรม ได้เดินทางไปเปิดโครงการที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการผลิตข้าว และพืชผลทางการเกษตรของภาคใต้ตอนล่าง โดยมีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนให้การต้อนรับ ซึ่งภายหลังจากเปิดงานได้มีการมอบปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงของกรมพัฒนาที่ดิน เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด และเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้กับผู้แทนเกษตรกรสำหรับผลิตแปลงสาธิตทดสอบการปลูกข้าวอินทรีย์จำนวน 1,000 ไร่ เป็นโครงการนำร่องในภาคใต้
โครงการรณรงค์การผลิตข้าวอินทรีย์โดยใช้ปุ๋ยสูตรอินทรีย์คุณภาพสูงของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยสาเหตุที่เลือกที่จังหวัดพัทลุงเนื่องจากว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญที่สุดของ7จังหวัดภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย นอกจากนี้เกษตรกรหมอดินจังหวัดพัทลุงได้รวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์หมอดินขึ้นเป็นแห่งแรกแล้วเป็นจังหวัดที่มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากที่สุดในประเทศไทย เราก็เลยคิดว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยจะเป็นโครงการนำร่องพื้นที่ที่เราเลือกก็100ไร่นะครับจะเป็นแปลงสาธิตขนาดใหญ่เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเกิดความมั่นใจว่าปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยสามารถไปทดแทนสารเคมีได้เกือบ 100%
สร้างสังคมเกษตรปลอดภัย ร่วมแก้ไขวิกฤตโลกร้อน โดยกรมพัฒนาที่ดิน